เป็นแป้งค่ะ แป้งแปะในโอ่งค่ะ ที่ไม่ได้ทอด ก็จะดึงแป้งเนี้ยค่ะ แล้วก็ไปติดที่ประคบแล้วพี่ก็จะไปทำอบในโอ่งอะจ้ะ ไม่ต้องทอด ใช่ค่ะ ต้องต้องถึงแป้งก่อน แล้วเราก็จะไปอบในโอ่งแป้งก็จะออกหอมค่ะ
อันนี้คือต้องไปใส่ในโอ่งใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วก็แปะไปแบบนี้เลย
หมายถึงเราต้องพื้อแบบนี้เหรอคะพี่คะ
ใช่ครับ
รูปหน้าหน้าร้าน
นี่ค่ะ
มาพรุ่งนี้หนู ไก่อบมี แต่ชีสมาพรุ่งนี้จ้ะ
นี่ มันจะเรียงได้แบบนี้เลยครับ
อ๋อ
เป็นพวกไก่อบเครื่องเทศนะคะพริกเผาฮอทดอกพริกเผาปูอัดนะคะแล้วก็เป็นพวกไก่หยอง น้ำตาลโอวัลตินนมอะไรพวกนี้ค่ะแล้วก่อนนะไม่ไม่มันเขียงมันไม่สะอาดอะค่ะเขียงไม่สะอาดตอนเนี้ย
อ๋อ อย่างนี้มันจะเป็นหน้าหน้าตาแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะแป้งเนี่ยจะนุ่มนะ กรอบนุ่มแล้วก็ร้อนๆหอมๆแบบ
อันนี้คือหน้าอะไรคะพี่คะ
ที่พี่ทำเป็นไก่อบเครื่องเทศจ้ะ หอมค่ะก็เหมือนกับประมาณไก่สะเต๊ะไม่ฉุนเกินไปอะค่ะ
เดี๋ยวนะอีกสองอันก็มันได้สี่แผ่น
อืม
เดี๋ยวให้จะให้ขนาด
นี่คือหน้าอะไรนะคะพี่คะ
อ่าเป็นพริกเผาปูอัดใส่หอมเจียวแบบนี้ พริกเผาปูอัด
ม้วนม้วนม้วนอย่างเงี้ยเหรอคะพี่คะ
ใช่จ้ะแล้วพอทานก็ฉีกฉีก ฉีกลมเอา
ค่ะพี่คะทำไมต้องใช้โอ่งอย่างเงี้ยคะพี่คะ
อ่า อันนี้มันจะเป็นโอ่งที่เขาเอาไว้สำหรับใส่น้ำที่ชาวบ้านไว้ใส่น้ำธรรมดาเรามามาเปียก
อืม
เอามาแปลงเป็นที่อบโอ่งที่อบแป้งแทน
อืม
ครับ
แต่ที่อื่นเห็นว่าเป็นโรตีที่ว่าแบบทอดอะของเราแปลกกับเขายังไงคะพี่คะ
มันไร้น้ำมันครับแล้วมันจะหอม
อื
มันจะไม่มันมันจะเป็นแป้งที่อบจากโอ่งมามันจะหอมหอมทั้ง
ม อ๋อ
คือมันจะเป็นถ่านใช้ถ่านในการอบ
อืม เห็นว่าอุทัยธานีนี่ยังไม่มีเลยใช่ไหมคะ
ครับ
อันนี้คือเจ้าแรกเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ค่ะพี่ขาอ่าทางร้านของเราเนี่ยมีรสอะไรบ้างคะที่ว่าเป็นไส้
ค่ะ ก็จะมีนมน้ำตาลโอวัลตินนมของหวานนะคะ แล้วก็เป็นน้ำตาลอ้อยอะค่ะ แล้วก็จะ burn เพื่อมีความหอม แล้วก็เป็นของคาวก็พวกพริกเผาไก่หยองพริกเผาปูอัดไก่อบเครื่องเทศชีส เอ่อค่ะราดชีสแล้วก็เป็นพวกเอ่อพิซซ่าก็มีค่ะแฮมชีสอะไรแบบนี้ก็มี มีทั้งคาว
ราคาเริ่มต้นประมาณเท่าไหร่
เริ่มต้นที่ สิบห้า บาท ถึง แปดสิบห้า บาท
แล้วแต่ลูกค้าที่จะสั่งหลายไส้
ใช่ใช่ค่ะ แล้วตัวแป้งเนี่ยก็สามารถกินกับแกงได้ด้วยค่ะ ค่ะกินของคาวของหวานได้ค่ะ ค่ะ ร้านโยโรตีโอ่งนะคะ เราขายกันทุกวันนะคะ ตั้งอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงหน้าที่เมืองกาลุงนะคะ ตรงข้ามกับตลาดนัดนะคะ ขายกันทุกวันตอนเย็นค่ะ ที่เมืองกาลุงค่ะ ที่อุทัยธานีนะคะ